มหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยสามสิบหก เนื้อเรื่องอันแสนพีคผลตัดสินของโกโจซาโตรุปะทะสุคุนะรู้ผลแล้วนะครับโลกผู้ใช้คุณไสยถึงกับโศกเศร้าเสียใจไปทั่วโลกเรื่องอะไรที่ทำให้ทุกคนโศกเศร้าเสียใจได้อยากรู้กันเลยใช่ไหมครับถ้างั้นกดติดตามกดไลค์แล้วไปชมกันเลยครับเปิดตอนมานะครับผมก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องต่อจากตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้วตอนท้ายตอนนะครับผมคุซาคาเบะก็ได้พูดว่าโกโจซาโตรุในตอนนี้ได้เป็นผู้ชนะแล้วนะครับเพราะสภาพของสุคุนะเนี่ยเละตุ้มเป๊ะไม่มีชิ้นดีเลยนะครับผมแต่พอเริ่มมาในตอนนี้นะครับผมคุซาคาเบะก็ได้พูดผิดไปอย่างมหันต์เลยนะฮะเพราะว่าภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือภาพก้ำกึ่งระหว่างโลกหน้ากับโลกนี้นะฮะคนที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ก็คือโกโจซาโตรุนะครับผมโกโจได้เข้ามาในโลกหลังความตายแล้วนะครับในตอนนี้โดยโกโจนั้นได้เข้ามาพบกับเพื่อนของเขาอย่างเกโทซุงรุนะครับแล้วก็มีคนอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นนานามิคู่ใหญ่ยากะก็ได้พบกันในเวอร์ชั่นที่ตัวเองเป็นเด็กนักเรียนอยู่นะครับช่วงวัยรุ่นของโกโจนั่นเองนะฮะถ้าใครจำไม่ได้ก็กลับไปดูมหาเวทผนึกมารซีซั่นที่สองนะครับก็คือวัยช่วงนั้นแหละโดยเกโทก็ได้ทักโกโจไปนะครับว่าเฮ้แต่โกโจกลับสบถออกมาว่าแม่งเอ้ยห่วยแตกชิบหายเลยว่ะเกโทเมื่อได้ยินดังนั้นก็ได้ก้มหน้าแล้วก็พูดตอบกับโกโจไปว่าพูดจาหยาบคายแล้วนะนายเหมือนคนไม่มีการศึกษาเลยนะโกโจก็ได้อธิบายมานะครับว่าทำไมตัวเองถึงพูดจาหยาบคายแบบนั้นนะฮะก็ฉันนะสิเคยบอกกับเด็กนักเรียนของฉันว่าถ้าตายไปแล้วเนี่ยก็ต้องตายคนเดียวสิแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะทำไมฉันยังมาเจอกับพวกนายอยู่ตรงนี้ล่ะฉันหวังว่าสิ่งที่ฉันเห็นอยู่ตอนนี้จะไม่ใช่ภาพจินตนาการหลังความตายของฉันเองนะเมื่อเกโทได้ยินดังนั้นเกโทก็ได้พูดปลอบใจโกโจไปว่าเอาเถอะนะเป็นแบบไหนก็ดีเหมือนกันนั่นแหละโกโจก็ยังบ่นอยู่นะครับผมบ่นพึมพำพึมพำเลยว่าแต่ว่าเรื่องพ่อของหมอนั่นเองก็เออแต่ก็ช่างมันเถอะฉันว่าฉันฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับใจโชโกะหมดแล้วแหละตัดภาพมาที่เกโทนะครับเกโทก็ได้ถามโกโจขึ้นไปว่าแล้วราชาคำสาปอย่างสุคุนะเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะโกโจก็ได้ตอบกลับไปพร้อมกับทำหน้าชิวๆนะครับแล้วก็ตอบเกโทไปว่าเจ้าหมอนั่นเนี่ยโคตรอภิมหาเก่งเลยแหละแล้วก็ดูเหมือนเจ้าหมอนั่นจะยังไม่ได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำฉันเนี่ยยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าพลังที่ฉันมีเนี่ยจะเอาชนะหมอนั่นได้หรือเปล่าถึงเจ้าหมอนั่นจะไม่ใช้สิบเงาของเมงูมิก็เถอะฉันก็อาจจะไม่ชนะเจ้าหมอนั่นเลยด้วยซ้ำแล้วเกโทก็ได้พูดปลอบใจโกโจไปว่าเก่งขนาดนั้นเลยเหรอถ้างั้นฉันก็เสียใจด้วยนะจากนั้นโกโจก็ได้ก้มหน้าลงพร้อมกับทำสีหน้าครุ่นคิดนะครับและจากนั้นโกโจก็ได้ตอบกับเกโทไปว่านี่นายรู้หรือเปล่าว่าฉันเนี่ยอยู่กับความเดียวดายมาตลอดเลยนะถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ย คนที่ฉันรักจะอยู่รอบตัวฉันก็เถอะมันทำให้ฉันเนี่ยไม่รู้สึกเหงา แต่บางทีแล้วมันก็จะมีเส้นแบ่งของฉันกับคนรอบๆตัวอยู่ในบางครั้งหลังจากนั้นโกโจก็ได้กำมือของตัวเองนะครับแล้วก็พูดต่อไปว่าฉันน่ะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของฉันที่ฝึกฝนมาอย่างหนักเทคนิคต่างๆที่ได้เรียนรู้หรือแม้กระทั่งพรสวรรค์ของฉันที่มันเอ่อล้นออกมาก็เถอะฉันก็พยายามทุกอย่างพยายามที่จะเอาพรสวรรค์นั้นออกมาใช้ให้ได้เต็มที่มากที่สุดแล้วก็ระเบิดพลังทุกอย่างในการต่อสู้กับเจ้าสุคุนะฉันน่ะพยายามใช้วิชาที่เรียนรู้มาทุกสิ่งอาคมทุกอย่างที่ฉันรู้โจมตีเจ้านั่นไปอย่างสุดกำลังเพื่อพยายามจะสื่อให้เจ้านั่นได้รู้ว่าฉันน่ะเอาจริงมากแค่ไหนแล้วก็หวังให้เจ้านั่นน่ะใช้พลังทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาหาฉันในการต่อสู้รู้ไว้เถอะนะเกโทการที่เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดน่ะมันก็มีผลกระทบที่ตามมานั่นก็คือความเดียวดายยังไงล่ะแต่ก็นะการที่ฉันได้สู้กับสุคุนะเนี่ยมันก็สนุกมากเลยดูเหมือนไอ้เจ้านั่นน่ะยังไม่ได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำมันยังกักพลังบางอย่างอยู่ยังไม่ได้ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างในการโจมตีมาใส่ฉันเลยด้วยซ้ำฉันก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันแหละตัดภาพมาที่เกโทนะครับเกโทที่นั่งฟังอยู่เนี่ยเขาก็ได้เอามือชันหน้าขึ้นนะฮะแล้วก็ตอบกับโกโจไปในทันทีฉันได้ฟังเรื่องของนายขนาดนี้แล้วเนี่ยฉันน่ะรู้สึกอิจฉานายชะมัดเลยแต่ว่านายน่ะรู้สึกพอใจขนาดนี้แล้วเนี่ยฉันก็ดีใจด้วยนะโกโจก็ได้ตอบกลับไปในทันทีนะครับพอใจอย่างนั้นเหรอหากว่าฉันได้เจอกับพวกนายเนี่ยหากพวกนายมาคอยผลักดันฉันอยู่ด้านหลังเนี่ยฉันจะรู้สึกพอใจมากกว่านี้เลยว่ะแต่ก็เอาเถอะนะฉันก็รู้สึกพอใจเพราะสิ่งที่ฆ่าฉันได้มันไม่ใช่การป่วย หรือการแก่ชราจนหมดอายุขัยไปแต่มันเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่ามาฆ่าฉันแล้วก็ตัดภาพมาที่นานามินะครับที่นั่งฟังอยู่ตรงนั้นเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่านั่นก็เป็นเหตุผลใช่ไหมล่ะโกโจที่คุณน่ะมีอายุขัยมากกว่าผมแล้วไฮบาระที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับก็ได้พูดจาแซวขึ้นมาว่านั่นแหละครับมันเป็นความแตกต่างเพียงเล็กน้อยระหว่างโกโจซังกับนานามิซังเมื่อนานามิได้ยินดังนั้นก็ได้พูดสวนกลับมาว่า จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมก็ได้พูดคุยกับคุณเกโทนะว่าคุณโกโจน่ะทำอะไรคนเดียวไม่ดีสุดๆเลยเพราะคุณโกโจน่ะไม่ได้ใช้อาคมเพื่อปกป้องอย่างเดียวคุณเหมือนพวกที่ผิดประเภทไปแล้วใช้อาคมเพื่อทำสิ่งต่างๆเพื่อให้ตัวเองนั้นพึงพอใจมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยคิดเกี่ยวกับคุณครับคุณโกโจแต่ทุกคนนั้นไม่กล้าพูดแล้วนานามิก็ได้พูดต่อไปว่าดูเหมือนว่านี่เนี่ยจะเป็นช่วงสุดท้ายของคุณแล้วใช่ไหมครับคุณโกโจผมจะไม่ถามแล้วกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ผมน่ะรู้สึกเห็นใจคุณนะแล้วโกโจก็ได้ถามนานามิขึ้นไปว่าว่าแต่ว่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับนายเหรอนานามินานามิเมื่อได้ยินคำถามดังนั้นเขาก็ได้ตอบกลับไปว่าอืม จะให้ผมอธิบายยังไงดีล่ะเอาเป็นว่าผมเคยถามคุณเมซังและได้รับคำแนะนำมาว่า หนึ่ง ถ้าอยากเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่ก็ขึ้นไปทางเหนือซะ สอง ถ้าอยากกลับไปเป็นแบบเดิมก็ลงไปทางใต้ผมก็เลยเลือกไปทางใต้โดยไม่ลังเลเลยแหละครับถ้าหากมองย้อนกลับไปกับคนที่ตายอย่างผมแล้วเนี่ยผมอ่ะไม่ลังเลเลยครับที่ตัดสินใจแบบนี้เป็นการเดิมพันกับอนาคตมันไม่ใช่ตอนจบที่แย่หรอกครับหลังจากนั้นนะครับโกโจก็ได้นึกถึงครูใหญ่ยากะนะฮะพร้อมกับพูดกับตัวเองนะครับว่าครูใหญ่ยากะครับในโลกไสยเวทเนี่ยการตายแบบไม่เสียใจน่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับผมจะขออธิษฐานว่าเนี่ยไม่ใช่ภาพความฝันของผมนะแล้วก็ตัดภาพมาที่ภาพของโกโจที่ได้เห็นว่าทุกคนนั้นกำลังหัวเราะกันอยู่นะครับและภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดมายังปัจจุบันนะครับผมโดยเราจะเห็นว่ามีชายคนหนึ่งที่กำลังนอนจมกองเลือดอยู่นะครับมีเลือดออกปากพร้อมกับตัวขาดครึ่งใช่ครับเขาก็คือโกโจซาโตรุนั่นเองสภาพของโกโจในตอนนี้นะครับผมก็เหมือนตายไปแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ตัดภาพมายังสุคุนะนะครับผมสุคุนะก็ได้พูดอธิบายขึ้นมาว่าทำไมเขาถึงฆ่าโกโจซาโตรุได้นะฮะและทำไมเขาถึงเป็นฝ่ายที่ชนะนะครับเขาชนะได้เพราะว่ามโหรากานั้นปรับการโจมตีเข้ากับการโจมตีได้แล้วครั้งหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นก็จะเริ่มวิเคราะห์กับสิ่งที่มันโดนได้อย่างช้าๆนะครับและหลังจากนั้นการปรับตัวก็จะสมบูรณ์แบบขึ้นตามเวลาที่ผ่านไปนะครับและนั่นก็คือช่วงเวลาการโจมตีอื่นๆเพิ่มเติมจะช่วยเร่งเวลาในการปรับตัวได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับการโจมตีที่ได้รับครั้งหนึ่งใช่ว่าจะปรับตัวไม่ได้อีกตลอดไปนะครับโดยมโหรากานั้นสามารถปรับตัวได้เรื่อยๆเลยนะครับผมโดยสิ่งที่สุคุนะต้องการจากมโหรากานั่นก็คือตัวอย่างนั่นเองนะครับตัวอย่างของการต้านมุกเกนของโกโจซาโตรุนะฮะโดยตอนแรกนะครับผมมโหรากานั้นสามารถปรับตัวเข้ากับมุกเกนของโกโจซาโตรุได้แล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นมโหรากาก็ได้เปลี่ยนอาคมของตนเองเพื่อจะลบล้างมุกเกนของโกโจนะครับและนั่นคือสิ่งที่สุคุนะเฝ้ารออยู่นะครับผมซึ่งนั่นก็เป็นตัวอย่างสำหรับสุคุนะที่ดีมากเลยนะฮะเพราะการลบล้างมุกเกนของโกโจเนี่ยสุคุนะทำไม่ได้นะครับเขาจึงได้รอเวลาให้มโหรากานั้นปรับตัวจนกว่าจะชนะมุกเกนของโกโจได้นะครับ และภาพก็ถูกตัดมานะครับผมตัดไปที่หน้าของยูจินะฮะยูจิในตอนนี้คือโศกเศร้ามากนะครับผมโศกเศร้าที่เห็นอาจารย์ของตัวเองนั้นได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับส่วนยุตะกับมากินั้นก็โศกเศร้าเช่นเดียวกันนะครับแต่พวกเขาก็พร้อมยืนหยัดต่อสู้นะฮะส่วนสุคุนะนะครับผมเมื่อสามารถตัดตัวของโกโจขาดครึ่งได้แล้วเนี่ยเขาก็ได้เดินเข้าไปหาร่างของโกโจนะครับพร้อมกับพูดขึ้นว่าช่างเป็นอะไรที่ไร้ที่ติจริงๆสำหรับเจ้าโกโจซาโตรุชั่วชีวิตนี้ข้าจะไม่มีวันลืมเจ้าเป็นอันขาดแล้วหลังจากนั้นสุคุนะได้สัมผัสได้นะครับว่ามีใครกำลังมาสุคุนะเลยบ่นพึมพำว่าคนกำลังรู้สึกดีอย่าเพิ่งมาขัดขวางได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับและคนที่พุ่งเข้ามาหาราชาคำสาปสุคุนะเขาคนนั้นก็คือคาจิโมะฮาจิเมะเทพแห่งสายฟ้าได้เข้ามายังสนามรบเรียบร้อยแล้วครับผมและมหาเวทผนึกมารตอนที่สองร้อยสามสิบหกก็ได้จบไปแล้วนะครับผมในตอนนี้แม่บอกเลยว่าดูเดือดกันมากเลยทีเดียวนะฮะไม่น่าเชื่อว่าตัวบั๊กของเรื่องเนี่ยจะตายลงไปได้นะครับผมแต่จะตายจริงหรือเปล่าก็มารอลุ้นอีกทีนะครับผมในตอนหน้าเนาะอาจจะมีปาฏิหาริย์นะครับอาจารย์ผู้แต่งอาจจะให้โกโจฟื้นขึ้นมาได้แต่ก็คงเป็นไปได้ยากนะฮะขาดครึ่งซะขนาดนั้นแล้วอ่ะผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับนอกจากคำว่าเสียใจด้วยนะโกโจซาโตรุคนที่เป็นทั้งไอดอลของผมแล้วก็เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะลาก่อนนะโกโจซาโตรุแล้วทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับผมในคลิปนี้ทุกคนคิดว่าโกโจซาโตรุจะสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้หรือเปล่าหรือว่าโกโจนั้นจะตายไปจริงๆสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ที่ด้านล่าง Comment ได้เลยนะครับก่อนจากกันนะครับผมผมขอฝากอีกเรื่องนึงเนาะฝากกด Like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วไปแล้วบ๊ายบาย